เส้นค่ะ ปลาหมึกแน่นๆไปเลยนะจ๊ะ มาค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ มื้อใดก็เสื้อสีแดงเนาะค่ะ คนมักสีแดงอย่าถือสาเด้อจ้ะเด้อ มักหลายสีแดงนี่ คนดำเมืองสิละ ถูกแพงกะแดงไปก่อนค่ะ วันนี้พากินนี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่หมูยอเยอรมันนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับ ใส่กุ้งนิดนึงนะคะ มาค่ะ คึดอยากแบบนี้บ่อยากเข้า ผักกันเยอะเลยค่ะ อร่อยมาก ค่ะ เห็นไหม ยำวุ้นเส้นค่ะ ใส่ตะเกียบกินด้วยค่ะ เนาะ มา เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้อันดอกกุหลาบผัวซื้อให้จนเหี่ยวแล้วค่ะ เอานี้ก่อนนะคะ บ่ทันได้เก็บเนาะ มาค่ะ เห็นไหม ยำค่ะ ยำ เห็นไหม วุ้นเส้น มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ จัดไปค่ะ ได้ใจมาก พอค่ะ เลิกงานมามันหิวค่ะ ก็เลยจัดซะ <laughs> มาค่ะ หมูยอเยอรมันนะ เขาเอิ้นกันนะ แต่ติ๊กเอิ้นบิ๊กซอสเซจนะคะ ไส้กรอกใหญ่ แต่เขาเจ้าเอิ้นหมูยอเยอรมันเนาะ บางคน <coughs> เลิศมาก ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามสำหรับช่องน้อยๆ ของติ๊กนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะเนาะ สำหรับคนมาใหม่มาเก่า คนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับคนที่ติดตามติ๊กใหม่ เดี๋ยวรอติ๊กแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวติ๊กไปตามคิวเนาะ ติ๊กจดไว้อยู่ค่ะ ว่าไผใดมาวันที่เท่าใด ต้องไปจั่งใด ใจเย็นๆ เด้อค่ะ อย่าเพิ่งว่า โอ้ย เป็นหยังคือบ่มา ตามคิวเด้อค่ะ <laughs> จัดเรียงตามคิวนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาค่ะ ฝั่งลาว ไทย ยุโรป สหรัฐ แล้วก็อีกสหรัฐ ไทย ลาว ยุโรป เอเชียค่ะ มา นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ใช่ แซ่บๆ <laughs> อยากไลฟ์สดอีกอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าคือยุ่งจ้ะ <laughs> รู้สึกว่าเวลามันไปไวแฮงนะคะ เนาะ เฮ็ดอิหยังบ่ทันได้แล้วอ่ะ เบิดเวลาอีกละ แล้วก็ว่าต้องนอน แล้วก็ว่าต้องตื่นไปเฮ็ดงาน เวลามันไปไวอีหลีค่ะ ไผเป็นคือกันแหน่คะ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมาเนี่ย เวลามันหมดเร็ว <laughs> แป๊บๆ เอาเบิดไปหลายชั่วโมงละ ต้องนอนละ ต้องตื่นไปเฮ็ดงาน กลับมาสิตอบแป๊บๆ เอาเบิดเวลาไปละ เป็นบ่คะ <laughs> นี่ค่ะ แซ่บ ค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะคะ เนาะ ขอตัวกินต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ติ๊กมา เดี๋ยวติ๊กกลับไปหานะคะ เนาะ คนเวลาบ่ค่อยมี <laughs> ช่วงนี้นะคะ เนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อที่กลับไปหาช้านะคะ หรือไปเยี่ยมช้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า และบ๊ายบาย